เปิดตำนานความขลังของตะกรุดคอหมาหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนและหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก่อนอื่นนั้นเรามาฟังเรื่องราวของหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนก่อนนะครับ หลวงปู่แย้มตะกรุดคอหมาเป็นฉายาในอดีตของพระครูปิยนนทคุณแห่งวัดตะเคียนบางกลวยนนทบุรีซึ่งท่านเป็นเกจิที่สูงวัยผู้เรืองเวทอีกหนึ่งท่าน หลวงปู่เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พื้นเพเดิมเป็นชาวหลักสอง บ้านแพ้ว สมุทรสาคร เข้าสู่ร่มกาสาวพัสที่บ้านเกิดเมื่ออายุครบบวช ณ วัดหลักสอง บำรุงราษฎร์ ได้รับฉายาว่าปิยวันโน จากนั้นจึงศึกษาวิชาอาคม ครูบาอาจารย์หลายท่านแห่งลุ่มน้ำท่าจีน อย่างเช่นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อสายวัดทุ่งสองห้อง ทั้งด้านเวทมนต์คาถาอาคมทุกอย่างจนเข้มขลัง กระทั่งท่านบวชได้สิบเอ็ดพรรษา ลุงเคลิ้มโยมอุปถากได้นิมนต์ให้มาจำพรรษาอยู่ณวัดตะเคียน ซึ่งช่วงสมัยนั้นวัดแห่งนี้มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เพียงไม่กี่รูป หลวงพ่อแดงเจ้าอาวาสด้วยความเมตตาต้องให้มาช่วยดูแลแบ่งเบาภาระ แต่ผ่านไปไม่ถึงเดือนหลวงพ่อแดงถึงแก่มรณภาพ และไม่นานนักเจ้าคณะผู้ปกครองก็ให้รับภาระทำหน้าที่รักษาเป็นสมภาร ต่อมาก็ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่นั้นมาจวบจนปัจจุบันเป็นเวลาหกสิบกว่าปีแล้ว ตลอดระยะเวลาของการปกครองของหลวงปู่แย้ม จากวัดที่เกือบร้างที่ไม่น่าอยู่ได้พัฒนาให้เป็นวัดที่สวยงามมีศาสนสถานในการปฏิบัติศาสนกิจอย่างครบถ้วนจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของศาสนิกชนทั้งใกล้และไกล เรื่องราวของตะกรุดคอหมาเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่หลวงปู่แย้มวัดตะเคียนได้มีชื่อเสียง เรื่องมีอยู่ว่า มีหมาวัดตัวหนึ่งมักจะถูกชาวบ้านรังแกทุบตีเป็นแผลเวอะหวะเป็นประจำ ด้วยความมีเมตตาจิตของหลวงปู่แย้ม จึงได้ทำตะกรุดผูกที่คอหมาตัวนั้น ต่อมาใครจะทุบตีอย่างไรก็ไม่ระคายผิวแม้แต่โดนยิงกระสุนปืนก็ยังไม่เข้า ชาวบ้านจึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาและขนานนามตามรูปธรรมว่าหลวงปู่แย้มตะกรุดคอหมา จากนั้นทั่วทุกสารทิศก็แห่มาขอให้หลวงปู่สร้างตะกรุดให้ ซึ่งท่านก็ทำแจกจ่ายตามแรงกำลังจานให้ทีละดอก นานวันเข้าลูกศิษย์ลูกหาก็เห็นว่าช้าเกินไปและนามที่ขานนั้นมันไม่เหมาะสมกับพระอริยสงฆ์ที่ทรงวิชาอาคมจึงได้เปลี่ยนให้สร้างวัตถุมงคลเป็นเสือแทน แต่ก็ยังใช้เวทมนต์และพระคาถาบทเดิมในการบริกรรมความเข้มขลัง จากนั้นก็เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศทราบถึงความขลังของเสือหลวงปู่แย้มวัดตะเคียน ซึ่งนอกจากอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดเมตตามหานิยมโชคลาภครอบจักรวาลครบเครื่องเรียกว่าเป็นเครื่องรางของขลังรูปเสือรุ่นใหม่ที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น บางคนสงสัยว่าเครื่องรางของขลังรูปเสือน่าจะโดดเด่นทางมหาอำนาจมากกว่ามหานิยมก็มีลูกศิษย์ไปสอบถามหลวงปู่เรื่องนี้ได้รับคำตอบว่าให้ลองไปถามเด็กดูว่าไปสวนสัตว์เขาดินเด็กอยากจะไปดูอะไร เด็กส่วนใหญ่ก็อยากจะไปดูเสือ ถึงดุร้ายน่ากลัวแต่เด็กก็ยังอยากดู ท่านก็อุปมาให้ฟังเสือถึงจะน่ากลัวแต่ใครๆก็อยากเห็นเสือมันมีมหานิยมในตัวอยากพบอยากเห็นหน้าเหมือนดารานักแสดงที่ต้องมีมหานิยมใครเห็นก็ชอบ เครื่องรางรูปเสือจึงมีดีในตัวเรียกว่ามหาอำนาจมหานิยมคือทั้งมหาอำนาจและเมตตามหานิยมครอบคลุมไปจนถึงการปกป้องคุ้มภัย เสือทุกตัวที่ออกจากวัดตะเคียนจึงมีคาถากำกับให้นำไปใช้ในทางต่างๆที่เข้มขลังและครบเครื่อง ตำนานตะกรุดปลากระป๋องห้อยคอสุนัขหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เรื่องราวเกิดขึ้นตอนหลวงปู่จำพรรษาอยู่วัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านพระครูปริยัติวรศาสตร์ หรือพระมหาฉำนิท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเล่าว่า ช่วงราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลวงปู่มหาศิลาท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดสันติวิหารทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือพระเณรในวัดและติดตามหลวงพ่อสมานธรรมรักขิโตท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารในขณะนั้น ซึ่งถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังทางภาคอีสานอีกท่านหนึ่ง โดยทั้งสองท่านได้ร่วมกันพัฒนาศาสนสถานจนเจริญรุ่งเรืองมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ด้วยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทท่านได้เป็นพระที่ใฝ่ศึกษาเรียนรู้อย่างรอบด้านท่านได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักษรธรรมลาวอ่านหนังสือใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสปป.ลาว ศึกษาจนแตกฉานถึงขั้นสามารถเข้าใจถึงภาษาสัตว์ต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ บ่อยครั้งที่ท่านทำหน้าที่แปลภาษาสัตว์ร่วมกับหลวงพ่อสมานให้กับพระสงฆ์สามเณรภายในวัดได้รับฟัง ในขณะที่ท่านทำการสอนหนังสือ อีกทั้งยังรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา นอกจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทจะมีความแตกฉานในด้านพระปริยัติ ยามว่างจากวัดปฏิบัติประจำ ท่านยังออกธุดงค์ปลีกวิเวกไปตามป่าเขาลำเนาไพรในหลายจังหวัด และยังเคยเดินธุดงค์ข้ามแม่น้ำโขงไปยังภูเขาควายประเทศลาว พบกับครูบาอาจารย์และพระเกจิหลายท่าน อย่างเช่นหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงพ่อมหาบุญมีสิรินทโร หลวงปู่ลีกุลทโร ทั้งนี้ในขณะที่หลวงปู่จำพรรษาอยู่ที่วัดสันติวิหาร ท่านก็ได้ตั้งใจใฝ่ปฏิบัติหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเรื่อยมา อีกทั้งหลวงปู่ท่านในสมัยนั้นยังเป็นพระหนุ่มไฟแรง นอกจากข้อวัดปฏิบัติทางศาสนาที่ท่านเคร่งครัดแล้ว ในทางปฏิบัติท่านยังเป็นพระที่อารมณ์ขันอีกด้วย หลวงปู่มีเมตตากรุณาต่อญาติโยมและสรรพสัตว์ทั้งหลาย กิจวัตรประจำวันของหลวงปู่มหาศิลาในสมัยนั้น ที่ท่านชอบทำก็คือการแกะพิมพ์บล็อกพระเครื่องวัตถุมงคลด้วยมือของท่าน โดยใช้หินอ่อนเป็นแม่พิมพ์ สร้างพระเครื่องด้วยดินเหนียวหรือมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากธรรมชาติที่ท่านสามารถหามาได้ หรือบางครั้งก็มีญาติโยมมาถวาย ท่านจะใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติธรรมทำสิ่งนี้อยู่บ่อยครั้ง จนสิ่งที่ท่านทำสำเร็จด้วยความภาคเพียรพยายาม ส่วนพระเครื่องที่ท่านทำขึ้นมานั้น ท่านก็จะแจกจ่ายกับสามเณร ญาติโยม พระที่อุปถากวัดอารามอยู่ตลอด เรื่องเล่าตะกรุดปลากระป๋องหรือตะกรุดห้อยคอสุนัข ตำนานบทนี้มีอยู่ว่า ขณะที่หลวงปู่มหาศิลาอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดสันติวาส อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อครั้งที่หลวงปู่สมาน ธรรมรักขิโต ท่านเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น มีเรื่องราวเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องมีอยู่ว่าสุนัขที่หลวงปู่เลี้ยงไว้ที่วัด ชื่อหมาไอ้แบน มันสนและก็ดื้อมาก มันมักจะออกไปนอกวัด ไปไล่กัดเป็ดกัดไก่ของชาวบ้าน แล้วก็โดนชาวบ้านทำร้ายด้วยการใช้หนังสติ๊ก บ้างก็ปืนแก๊ป และก็สร้างความเดือดร้อนความรำคาญให้แก่ชาวบ้านละแวกนั้นเป็นประจำ หลวงปู่ศิลาในสมัยนั้นจึงรู้สึกสงสารเมตตาไอ้แบน กลัวว่ามันจะถูกทำร้ายถึงแก่ชีวิต ท่านจึงนำกระป๋องปลาหรือว่าปลากระป๋องที่พอหาได้และมีอยู่ในวัดขณะนั้น มาตัดและตีให้แบนเป็นแผ่น ลงอักขระยันต์พร้อมเสกคาถา ที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ลงไปในแผ่นโลหะปลากระป๋อง แล้วก็นำไปห้อยคอหมาไอ้แบน วันต่อมาหมาไอ้แบนก็ได้วิ่งออกไปนอกวัดเหมือนเดิม ไปกัดเป็ดกัดไก่ชาวบ้านอีก ซึ่งในขณะนั้นชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าหมาไอ้แบนดังกล่าวนั้นเป็นสุนัขที่ถูกเลี้ยงไว้ภายในวัดสันติวิหารของหลวงปู่มหาศิลา เพราะความไม่รู้ชาวบ้านจึงได้ใช้ปืนแก๊ปประจำกายยิงหมาไอ้แบน แต่ด้วยความบังเอิญหรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้ปืนที่ชาวบ้านใช้ยิงหมาไอ้แบนบางครั้งก็ยิงไม่ออกหรือยิงออกก็ไม่โดนโดนก็ไม่เข้าแค่ถักถาก ชาวบ้านที่เป็นคนยิงเจ้าแบนเล่าให้ฟังต่ออีกว่า พอยิงโดนเต็มๆกระสุนปืนแก๊ปก็แค่ถากๆเป็นรอยไหม้ไม่สามารถเจาะเข้าเนื้อหรืออันตรายหมาไอ้แบนได้แต่อย่างไร ตนเองถึงกับงงหรืออาจจะเป็นเพราะการบรรจุกระสุนปืนแก๊ปในสมัยนั้นอาจจะใส่ส่วนผสมดินปืนน้อยเกินไปหรือเปล่า เจ้าของสัตว์เลี้ยงที่ถูกหมาไอ้แบนไล่กัดไก่เป็นประจำเล่าต่ออีกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายครั้ง แต่พอตนทราบข่าวว่าหมาไอ้แบนเป็นสุนัขของวัดสันติวิหารและหลวงปู่มหาศิลาเป็นผู้อุปการะเลี้ยงไว้ สิ่งที่ห้อยคอหมาไอ้แบนนั้นเป็นตะกรุดปลากระป๋องของพระมหาศิลาสิริจันโท ชาวบ้านก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกพอตั้งหลักได้จึงนำขันห้ามาทำการขอขมาหลวงปู่มหาศิลาพร้อมกับพูดกับหลวงปู่ว่า ผู้ข้าย่อมแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงเป็นตำนานให้ผู้คนได้กล่าวขานถึงตำนานตะกรุดห้อยคอสุนัขหลวงปู่มหาศิลาตราบเท่าปัจจุบันนี้ มีเรื่องเล่าอีกว่าเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพิธีวางศิลาฤกษ์เจดีย์บูรพาจารย์พระครูทวัฒสันติคุณหรือหลวงพ่อสมานธรรมรักขิโต และก็หลวงปู่ศิราสิริจันโท วัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดในขณะนั้น หลวงปู่พระมหาศิลาได้ลงอักขระยันต์ที่ท่านเคยลงไว้หรือว่าเสกไว้ในแผ่นตะกรุดปลากระป๋องที่ห้อยคอสุนัขเจ้าแบนในสมัยนั้น ท่านได้เขียนลงแผ่นกระดาษขาวบริสุทธิ์มอบให้กับหลวงพ่อท่านพระครูมหาชำนิเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารร้อยเอ็ดเพื่อนำไปสร้างวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังเพื่อสงเคราะห์บรรดาลูกศิษย์และนำปัจจัยจากผู้ที่ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาแจกจ่ายทานตามวาระที่เหมาะสม ปัจจัยที่ได้นำมาเป็นทุนในการก่อสร้างเจดีย์บูรพาจารย์ตามเจตนาและความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของหลวงพ่อพระมหาชำนิท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารและชาวบ้านต่อไป ตะกรุดปลากระป๋องห้อยคอสุนัข ที่ท่านได้สร้างไว้เป็นตำนาน วัตถุมงคลยุคต้นๆจำนวนมากที่ท่านสร้างในสมัยที่ท่านปฏิบัติธรรม จำพรรษาอยู่ที่วัดสันติวิหารก็ได้ถูกจัดเก็บไว้ในที่สมควร วัตถุมงคลที่สร้างขึ้นในวาระนี้จึงเป็นการสร้างตำนานพระสังกัจจายตะกรุดปลากระป๋องห้อยคอสุนัขให้ลูกหลานได้จดจำสืบต่อไป มีเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องเรื่องเหนือธรรมชาติในวาระพิเศษพิธีกดพิมพ์นำเลิกตำนานพระสังกัจจาย ตะกรุดห้อยคอสุนัขหลวงปู่มหาศิลา วัดสันติวิหารร้อยเอ็ดในขณะนั้น ท่านได้พุทธาภิเษกและอธิษฐานจิตวัตถุมงคลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยหลวงปู่มหาศิลา ได้เป็นเจ้าพิธีร่วมกับพระมหาชำนิเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารในขณะนั้น และคณาจารย์ผู้เรืองเวทอีกหลายรูป หลังจากเสร็จพิธีอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกหลวงปู่มหาศิลา ท่านได้เดินพบปะพูดคุยกับศิษยานุศิษย์และผู้ที่มาร่วมงาน ก่อนที่ท่านจะขึ้นรถกลับวัดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านบอกกับลูกศิษย์ที่เดินมาส่งท่านว่า ข่อยกลับก่อนเด้อเพิ่นสิมาแล้ว พูดเสร็จหลวงปู่ก็ขึ้นรถ พอรถหลวงปู่เริ่มเคลื่อนออกไปยังไม่พ้นประตูวัดสันติวิหารก็ได้เกิดปรากฏการณ์ไม่คาดคิดและเหนือธรรมชาติขึ้นต่อหน้าต่อตาศิษยานุศิษย์และผู้ที่มาร่วมงาน อยู่ๆก็เกิดฝนฟ้าคะนองฝนตกลงมาอย่างหนัก โดยก่อนหน้านี้ไม่มีทีท่าว่าจะเกิดฝนตกเลยแม้แต่นิด ในระหว่างที่ฝนฟ้าคะนองกระหน่ำอยู่นั้นได้เกิดฟ้าผ่าลงมาบริเวณที่จัดงานที่เพิ่งแล้วเสร็จไปใหม่ๆ ผ่าติดติดกันถึงสี่ครั้ง และแต่ละครั้งไม่ได้ผ่าเพียงจุดเดียวแต่ผ่าทั้งสี่ทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้ ซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างยิ่งทำให้บรรดาศิษยานุศิษย์และชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา และผู้อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปต่างๆนานา บางก็ว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติบางก็ว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดสันติวิหาร ท่านคงมานิยมสมพรยังสรุปได้ว่าที่หลวงปู่พูดไว้ว่ามีคนจะมานั่นก็คือฟ้าฝนนั่นเอง เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมา ที่ไม่สามารถหาความจริงและมีหลักฐานในการอ้างอิงแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ